สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโนสตาคารถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราจะพามาอัปเดตในส่วนของ Honda Jazz กันบ้างดีกว่านะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นรถที่ฮอตฮิตแล้วก็มีเยอะเลยนะครับ ในส่วนของทางร้านนะครับ บอกเลยว่ามีให้เลือกกันหลายโฉมหลายปีหลายสีแน่นอนนะครับ ใครที่แบบสนใจ Honda Jazz อยู่ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวแรกของเรานะครับ คันนี้คือคันที่ผ่อนถูกที่สุดของที่ร้านนะครับ จะเป็น Honda Jazz GE นะครับ ตัวนี้ตัว หนึ่งจุด ห้า S ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ใครที่แบบสายแบบอยากได้ประหยัดหน่อยแล้วชอบขับเกียร์ธรรมดาเนี่ย ตัวนี้แนะนำมากๆนะฮะ เพราะว่าในส่วนของ part แต่งนะครับ แต่งมาเรียบร้อยหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์ต่างๆ คันนี้ลงล้อแม็กเราด้วย เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ แล้วก็เนี่ยในส่วนของตรงนี้นะครับ สเกิร์ตข้างหน้าอะไรพวกนี้ไฟตัดหมอกก็คือมีเหมือนอย่างกับตัวท็อปเลยนะครับ สภาพคือสวยมาก ตัวนี้จัดทรงมาเรียบร้อยแล้ว คันนี้ราคานะครับอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วสนใจนะครับ อยากซื้อ Honda Jazz กับเรานะครับ เราก็แจ้งก่อนเลยว่าแคปคลิปนี้ไปส่งให้กับแอดมินของเราที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นด้านล่าง หรือโทรมาเบอร์โน้ตได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับ โอเคมาดูคันนี้กันต่อนะครับ อย่างที่บอกไปว่าแต่งมารอบคันแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยก็คือมีล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ด้วย ถ้าใครสายแบบว่าอยากได้ล้อแบบเต็มเต็มซุ้มเนี่ยตัวนี้แนะนำเลยนะครับ นี่ขอบ สิบเจ็ด นะครับ สวยมากก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับสำหรับล้อแม็กคันนี้ แล้วก็อย่างที่บอกว่าสเกิร์ตมารอบคันนะฮะตัวนี้นี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วยเพราะว่าข้างหลังเนี่ย สวยมากนะครับคันนี้ก็คือนี่เลยสปอยเลอร์นะครับนี่โอ้โหอย่างกับจานบินนะครับตัวนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับนี่ก็จะมีสเกิร์ตนะครับแต่งมาด้านหลังนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังถึง สี่ จุดเลยนะฮะตัวนี้ก็คือแต่งมาค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะแต่ในส่วนของภายในเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยๆเดิมๆนะครับนี่ใครสายแบบเกียร์ธรรมดาอยากได้ผ่อนถูกๆและชอบ Honda Jazz นะครับผมบอกเลยตัวนี้แนะนำมาก แล้วก็รถ Honda Jazz นะครับที่รู้ๆกันก็คือมีความอเนกประสงค์มากๆนะครับสามารถพับเบาะได้ราบแบบนี้เก็บของได้เยอะ แล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าไม่มีตกเลยนะครับสำหรับ Honda Jazz ใครชอบเกียร์ธรรมดาแนะนำคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของคันต่อๆไปกันดีกว่านะครับบอกเลยว่าวันนี้มีหลายคันเลยครับผมโอเคครับผมมาดูในส่วนของคันที่สองกันเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น จี อี เหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับนี่สวยๆเลยคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับได้เป็นแจ๊สนะครับโอ้โหสีตัวนี้คือสวยมากนะครับตัวนี้จะเป็นตัว V นะฮะนี่สีน้ำเงินเอ่อออกเป็นสีฟ้านะครับสำหรับตัวนี้ก็สภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับมีสเกิร์ตอะไรเรียบร้อยนะครับรอบคันเหมือนกันสำหรับตัวนี้นะครับผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทเองได้เป็นแจ๊สเกียร์ออโต้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กนะครับนี่จากเจ้าของเดิมนะครับพอใส่มานะครับคันนี้คือจัดทรงมาสวยเหมือนกันนะครับตัวนี้เกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายๆเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในกันนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ นี่นะฮะ สำหรับรถคันนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ สภาพภายในก็คือเดิมๆนะครับของแจ๊สทั่วไปนะฮะ ตัวนี้ก็จะมี multifunction นะครับ ในส่วนของเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็สภาพเบาะก็เป็นเบาะผ้านะฮะ สีดำอย่างนี้ โอ้โห กลิ่นหอมมากนะครับ รถของที่ร้านก็คือมีการทำสปามาให้เรียบร้อยก่อนปล่อยนะครับ บอกเลยว่าสภาพคือสวยมากนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นสีน้ำเงินอ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบคันกันนิดนึงว่าสีคือมาสวยจริงนะครับ ตัวนี้แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยนะครับ สี่จุดเกียร์ออโต้ผมบอกเลยว่าคันนี้ขับง่ายๆเลยนะครับ ใครแบบชอบแจ๊สอยู่แล้ว แล้วอยากได้รถเป็น Honda ดูรถคันแรกอะไรเงี้ย แนะนำเลยเพราะเกียร์ออโต้ขับง่ายแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาท แต่ถ้าใครรู้สึกว่า จี อี ยังไม่ค่อยถูกใจนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู Jazz จี เค กันบ้างบอกเลยว่าหายากทุกตัวนะครับ ไปเลยครับผม ครับผมมาดูในส่วนของโฉม จี เค กันบ้างดีกว่า เริ่มที่ตัวแรกของเราเลยนะครับ คันนี้จะเป็น Honda Jazz นะครับ ตัว หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ ก็คือเป็นเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ใครที่แบบชอบรถ จี เค นะครับ แล้วเป็นเกียร์ธรรมดาตัวนี้คือแนะนำมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็รถคือปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับ ได้รถที่ปีค่อนข้างใหม่แล้วแบบมือเดียวด้วยนะครับ ตัวนี้ Honda Jazz เนี่ยผมบอกเลยว่าป้ายแดงเนี่ยหาไม่ได้แล้วนะครับ นี่ให้ดูภายในกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้ ราคานะครับ ค่าตัวคันนี้เนี่ยก็จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ตลอดอายุสัญญานะครับ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่ได้เป็นแบบ จี เค นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นี่สภาพคืออย่างที่เห็นเลยว่ารถมือเดียวสภาพดีนะครับ ตัวนี้แล้วก็อ่ะเดี๋ยวให้ดูโฉมด้านหลังกันด้วยนะครับ เพราะว่าคนคันนี้เจ้าของเก่ามีการติดตั้งในส่วนของนะครับสปอยเลอร์มานะฮะ ดูสวยมากเลยตัวนี้นะครับ สภาพคือสวยจริงๆนะฮะสำหรับใครที่ชอบ Honda Jazz แล้วแบบสายเกียร์ธรรมดาตัวนี้คือแนะนำแล้วก็ในส่วนของล้อนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นล้ออัลลอยนะครับจาก Honda นะครับคันนี้ขอบ สิบหก เลยนะฮะสภาพคือโอเคมากๆสำหรับตัวนี้จัดทรงมาแบบสภาพสวยนะฮะเดิมๆนะครับใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างเลยนะครับหรือว่าถ้าใครรู้สึกอุ๊ย จี เค สีขาวเกียร์ธรรมดาไม่ชอบชอบเกียร์ออโต้นะครับนี่เรามีอีกสองคันนะครับนี่ดูกันที่คันนี้ก่อนเลยสีขาวนะครับคันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบห้า นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็คือโฉมเดียวกันเลยของ จี เค นะฮะตัวนี้คือแต่งมาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเราจะพาดูนะครับว่าแต่งอะไรบ้างแล้วก็สำหรับราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็มีชุดแต่งอะไรต่างๆคันนี้คือแต่งมาค่อนข้างเยอะเลยเป็นรถเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้อ่าในส่วนของอย่างแรกเลยกระจังหน้าเขานะครับนี่ในส่วนของ H นะครับแต่งเป็น H แดงมาใครที่แบบดูแจ๊สอยู่แล้วนะเขาจะรู้กันนะครับตัวนี้ก็คือแต่งมาสวยๆนะครับ ในส่วนของโลโก้ยังไม่พอนี่ในส่วนของล้อแม็กก็แต่งมาเรียบร้อยนะครับเป็นแม็ก นี่นะครับขอบสิบห้านะครับนี่ ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลย แล้วก็ในส่วนของฟิล์มนะฮะ คันนี้ฟิล์มจะเป็นออกฟิล์มใสนะครับ ใสๆเขียวๆอย่างนี้นะครับ ตามสไตล์วัยรุ่นที่แบบว่าชอบรถซิ่งๆอยู่แล้วนะครับ ฟิล์มเนี้ยโคตรเท่นะฮะ นั่งอยู่ข้างในก็คือเห็นได้ชัดเจนทุกคนนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่ะด้านหลังเนี่ยตัวนี้จะมีทีเด็ดอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของท่อแต่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อแต่งบางมดนะครับ นี่บางมดแท้นะฮะ นี่ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยนะครับ ใครที่แบบว่าชอบรถแต่งนะครับ แล้วก็ได้เป็น Honda Jazz เนี่ยคันนี้แนะนำเลย แล้วก็เป็นโฉม จี เค อ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในกันนิดนึงนะครับ บอกเลยคันนี้สวยมาก เพราะว่าฟิล์มมันใสนะครับ ถ่ายก็จะค่อนข้างชัดอยู่แล้วนะครับ นี่ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเปลี่ยนโลโก้เป็นสีแดงมาเรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังพวงมาลัยเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็ในส่วนของวิทยุก็จะเป็นวิทยุทั่วไปของ Honda Jazz นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม และต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วก็เกียร์เป็นแบบออโต้ สภาพเบาะก็คือเดิมๆนะครับ นี่เบาะผ้านะครับ สีดำ ไม่มีฉีกขาดชำรุดนะครับโหคันนี้แบบ สภาพสวยมากครับทุกคน แต่ถ้าใครรู้สึกว่าหุ้ยปีมันยังเก่าไปหน่อย นี่เลย สีนี้เข้มๆด้วยนะครับ เป็นนี่เลย Honda Jazz นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุด ห้า เอส นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้การแต่งนะครับ กระจังหน้านี่จะเหมือนตัว อาร์ เอส เลยนะครับ ตัวนี้คือมองมาด้านนอกนี่ตัวท็อปชัดๆนะครับ แต่จริงๆเป็นตัวเริ่มนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันสวยครับ สีดำ แล้วก็ราคาหลายคนสงสัยแน่นอนว่าแจ๊สปี สิบแปด นะครับ คันนี้ราคาเท่าไหร่ ผมบอกเลยว่าอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ไปหาป้ายแดงเนี่ยหายากแล้วนะครับ แต่เนี่ยปี สิบแปด เกียร์ออโต้นะครับ กับการแต่งที่แบบเยอะแยะแบบนี้ราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะมีในส่วนของล้อแม็กนะครับ นี่เป็นขอบ สิบห้า นะครับ แต่งมาให้ สี่ ล้อเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในกันนิดนึงนะครับ นี่ นี่ภายในก็เดิมๆนะครับ ตามสไตล์ของ Honda Jazz นะครับ จะคล้ายๆกับคันสีขาวเมื่อสักครู่เลยนะครับ นี่ตัวนี้ อุปกรณ์อะไรต่างๆเดิมๆ ใครอยากไปแต่งอะไรเพิ่มติดจอติดอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึงนะฮะ สภาพคือมันดูดีจริงๆครับคันนี้ นี่รถปี สิบแปด นะครับ ใครที่แบบหารถ Honda Jazz อยู่นะครับ คลิปนี้บอกเลยว่าพาดูกันหลายคันเลยนะครับ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ พอดีรถยังไม่เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็มีสีแจ่มๆมาให้เลือกเหมือนกันสำหรับโฉม จี เค นะครับ ใครสนใจก็สามารถกดแคปคลิปนี้นะครับ ส่งให้กับแอดมินของเรานะครับ ได้ที่ ไลน์ แอดเลย หรือว่าจะโทรมาเบอร์โน้ตก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง เก้า นะครับ แอดไลน์มาได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังคันนี้นิดนึง ก่อนจะจากกันไป ตัวนี้จะมีในส่วนของนี่เลยนะครับ เป็นสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ ครีบฉลามแต่งมาแล้วนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนี่นะครับ นี่ อาร์ เอส นะครับ เนียนๆยังกับตัวท็อปนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาตามช่องทางที่ขึ้นเมื่อสักครู่ได้เลยนะครับ ใครชอบคันไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย อยากดูรถเท่าไหร่ผ่อนยังไงนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์ทักกันมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปประมาณนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ